กราบสวัสดีสวัสดีกับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ งวดวันที่ สามสิบธันวาคมหกหกนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หลวงปู่อรุณนะครับ หลวงปู่อรุณนะครับ แตกบนแตกล่างนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้นะครับให้มานะครับ ชุดเด่นบน เน้นบนนะครับ ชุดนี้เด่นบนเน้นบนนะครับ ให้มานะครับ ห้าสอง ห้าเก้า หกสอง ห้าหก หกเก้า เก้าสอง อีกรอบนะครับ ห้าสอง ห้าเก้า หกสอง ห้าหก หกเก้า เก้าสอง นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หลวงปู่อรุณนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ สามสิบธันวาคมหกหกนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หวยไก่ป่านะครับ หวยไก่ป่านะครับ ให้มานะครับบนนะครับท่านผู้ชม ห้าแปดแปด แปดแปดห้า แปดห้าแปด แปดห้าสาม ล่างนะครับ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยไก่ป่านำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ สามสิบธันวาคมหกหกนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ รับเฉพาะสายทหารนะครับ รับเฉพาะสายทหารนะครับ เลขท้ายนะครับให้มานะครับ เก้าหนึ่งแปด เก้าหนึ่งแปด เด่นบนนะครับ เก้าหนึ่งแปด เก้าสองแปด สองตัวบนนะครับ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองแปด สองเก้า แปดเก้า เด่นล่างนะครับ ให้หลักห้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเก้า รถไฟด่วนขบวนใหญ่นะครับ เก้าหนึ่งแปด นะครับ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แปดเก้า ห้าศูนย์ นะครับ ไปกับบนล่างนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ ท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ สามสิบธันวาคมหกหกนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ สามตัวตรงโต๊ด หรือลั่นสนั่นเมืองนะครับ หรือลั่นสนั่นเมือง สามตัวตรงโต๊ดนะครับ ให้มานะครับ ท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า สาม สี่ หก สาม สี่ เก้า สาม แปด ห้า สาม แปด หก สาม แปด เก้า สาม ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า สี่ สี่ หก สี่ สี่ เก้า สี่ แปด ห้า สี่ แปด หก สี่ แปด เก้า สี่ นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับสามตัวตรงโต๊ดหรือลั่นสนั่นเมืองนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่สามสิบธันวาคมหกหกนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหวยอาจารย์ณัฏฐ์นะครับ หวยอาจารย์ณัฏฐ์นะครับ ให้มานะครับให้หลักแปดหลักสามนะครับให้หลักแปดหลักสามนะครับหลักแปดนะครับแปด สอง แปด ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด สี่ แปด หก แปด หลักสามนะครับ สาม ศูนย์ สาม ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ สาม เก้า สามนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยอาจารย์ณัฏฐ์นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกหกมันมันเฮงเฮงทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ งวดวันที่สามสิบธันวาคมหกหกนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับกระต่ายน้อยนำโชคนะครับ กระต่ายน้อยนำโชคนะครับงวดที่สามสิบธันวานะครับเด่นให้หลักสี่รองให้หลักเจ็ด เด่นให้หลักสี่รองให้หลักเจ็ด สามตัวให้มานะครับท่านผู้ชมหนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด แปด สี่ เจ็ด สองตัวนะครับ สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สองตัวอีกรอบนะครับสี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง แปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ กระต่ายน้อยนำโชคนะครับ งวดวันที่สามสิบธันวาคมหกหกนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับมหาฤกษ์เด่นนะครับ มหาฤกษ์เด่นนะครับงวดนี้ให้มานะครับงวดวันที่สามสิบธันวานะครับ ให้หลักสองหลักห้าหลักเจ็ดหลักหนึ่ง ให้หลักสองหลักห้าหลักเจ็ดหลักหนึ่งนะครับสี่ตัวนี้ต้องมาเห็นแน่นอนนะครับมหาฤกษ์เด่นนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ งวดวันที่สามสิบธันวาคมหกหกนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์นายนะครับอาจารย์นายนะครับ ให้หลักสี่นะครับมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเด่นสี่วิ่งสี่ลูดสี่นะครับชอบสี่งวดนี้จัดเลยนะครับแอดมินก็ชอบสี่นะครับสามตัวให้มานะครับเจ็ด สี่ สี่ เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด สี่ สี่ ชอบก็จัดสามหางเลยนะครับสองตัวนะครับสี่ สี่ สี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ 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 สอง สี่ เจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์นาย นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ